สวัสดีทุกคนนะคะ เรื่องเงินเล่าได้วันนี้ยูมิมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการเงินการลงทุนมาฝากอีกเช่นเคย ทุกคนเคยได้ยินคำว่า หุ้น ใช่ไหม เคยสงสัยไหมว่า หุ้นมันคืออะไรกันแน่ เขาไม่ได้เล่นกันแค่ในหนังนะคนธรรมดาแบบเราก็ซื้อหุ้นได้เหมือนกัน หุ้นเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือความเป็นเจ้าของของบริษัท ลองนึกภาพแบบนี้นะทุกคนสมมติว่าเพื่อนบ้านเราเปิดร้านกาแฟแล้วเขาขายหุ้นให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าเราก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟนั้น สิบเปอร์เซ็นต์จริงไหม หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ก็เหมือนกันเลย แต่เปลี่ยนจากร้านกาแฟข้างบ้านเป็นบริษัทใหญ่ ๆ อย่างเซเว่น เอส ซี บี หรือปตท เวลาคนซื้อหุ้นก็คือเขาซื้อความเป็นเจ้าของบริษัทส่วนหนึ่ง ไม่ได้แค่ซื้อกระดาษไม่ได้ซื้อมาไว้เฉยๆ แต่เรามีสิทธิ์รับผลตอบแทนจากกำไรของบริษัทด้วยนะ แล้วเขาซื้อหุ้นไปทำไมกัน มีสองเหตุผลหลักๆเลย หนึ่งคือราคาขึ้น ซื้อ สิบ บาทผ่านไปปีหนึ่งราคาขึ้นเป็น สิบสอง บาทเราก็ขายเอากำไร สองคือปันผลบริษัทกำไร เขาจะแบ่งกำไรมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้นคล้ายๆกับดอกเบี้ย แต่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะมันคือส่วนแบ่งกำไร ถ้าทุกคนซื้อหุ้นของเซเว่นอีเลฟเว่นก็เหมือนทุกคนเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศอยู่นิดหนึ่ง แล้วบริษัทกำไรเยอะก็มีสิทธิ์ได้เงินปันผล ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนหุ้นก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะราคาหุ้นมันขึ้นลงตลอด ถ้าบริษัทขาดทุนหรือเศรษฐกิจไม่ดีราคาก็อาจจะตกได้ ซื้อหุ้นไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจะรวยทันทีต้องศึกษาต้องเข้าใจ คนบางคนชอบเรียกหุ้นว่าเล่นหุ้น แต่จริงๆ มันไม่ใช่การเล่นนะ มันคือการลงทุน เราเอาเงินไปลงทุนในกิจการที่เรามองว่าอนาคตดี ต้องใช้สติไม่ใช่อารมณ์ แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดี เริ่มได้ง่าย ๆ เลยถ้าเรามีเงินเก็บไม่ต้องเยอะ เริ่มลงทุนเดือนละ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาท เลือกหุ้นที่พื้นฐานดีหรือจะเริ่มจากกองทุนรวมก็ได้ ที่สำคัญคือต้องเริ่ม เพราะถ้าไม่เริ่มวันนี้อีก สิบ ปีข้างหน้า เงินก็ยังนอนอยู่เฉยๆ สรุปนะคะทุกคน หุ้นเท่ากับความเป็นเจ้าของบริษัท กำไรจากหุ้นมาจากราคาขึ้นกับปันผล มีความเสี่ยงแต่ถ้าเข้าใจก็เป็นช่องทางเพิ่มเงินในอนาคตได้ ทุกคนอยากเป็นเจ้าของกิจการบางส่วนไหมล่ะ เห็นไหมทุกคนจริง ๆ แล้วหุ้นไม่ได้ยากเลย แค่เข้าใจว่าเรากำลังเป็นเจ้าของบริษัทบางส่วนก็พอเริ่มต้นได้แล้ว แต่เดี๋ยวเรื่องหุ้นยังไม่จบง่ายๆแค่นี้นะ ตอนหน้าเราจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าจะเริ่มลงทุนต้องมีเงินเท่าไหร่ แล้วแบบไหนที่เรียกว่า ดี ซี เอ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังงงๆกับคำพวกนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพราะตอนหน้าจะง่ายกว่านี้อีก